สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ คุณได้ The Sun กลับหัว เขาได้ ห้า เหรียญกลับหัว วันนี้ก็อดทนอีกนิดนึงนะคะ แสงสว่างกำลังจะเข้ามาแล้วในชีวิตนะ จะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ติดขัดอยู่ได้นะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องของความรักด้วย แฟนได้ ห้า เหรียญกลับหัววันนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องเผชิญกับปัญหานั้นอยู่คนเดียว ถ้าพูดถึงในเรื่องที่ทำงานก็คือเขาก็แก้ไขอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวก็คือคุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับเขานะคะ เขาอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ในวันนี้มีไพ่ True Love แล้วก็ Communicate Clearly จักรวาลแนะนำนะคะว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ยก็ให้เปิดใจคุยกันช่วยเหลือกัน True Love คุณสองคนเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ คนโสดสนิทนะคะ รอไปก่อนนะคะ พลังงานยังไม่ดีนะ แต่เร็วๆนี้จักรวาลจะส่งรักแท้มาให้นะคะ